โหคงไม่ไหว แน่กินคนเดียว ไม่หมดแน่เลยอ้าวเดี๋ยวลูกที่นะ ลงไปก่อนลงข้างล่างก่อนลงรอก่อนลงก่อน เดี๋ยวนี้ทำให้กิน ลงมาลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ นั่งลงนั่งลง เสียดายเอาไปเลี้ยงนก <laughs> เลี้ยงนกเลยใช่ไหม เดี๋ยวอันขออนุญาตป้อนอัน ว่างดูก่อน นั่งลงดีๆ นั่งดีๆนะ นั่งลงแค่นั้นนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนลูก นั่งลงนั่งลง นั่งลงสกายนั่งลง นั่งลง โอเคเอกนั่งลง มิสเตอร์เอกนั่งลงโอเค แคนานั่งลง นั่งลงก่อนลูกนั่งลงเลยนั่งลงนั่งลง นั่งลงมิสเตอร์เอกนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนลูก เอกนั่งลง ใจเย็นลูกใจเย็น หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วครับ หมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว กินน้ำไป ดื่มน้ำนะ ดื่มน้ำลูกไปดื่มน้ำ หมดแล้วลูก ไปดื่มน้ำไป ดื่มน้ำไปเร็ว หมดแล้วคนมา หมดแล้วเอ๊ะหมดแล้วลูก หมดแล้วไป ดื่มน้ำไปแล้ว ไม่เอาไม่เอา นะ เอกถอยลูก ถุงละ17 ดอลลาร์สหรัฐโอ้แพงเหมือนกันเนาะ เอกไม่เอาลูกโอ้ยเช็ดชู่เอาไปทำไมน่ะ เสียดายเลยเอาไปเลี้ยงนก ถ้าเงินบาทก็รวมๆ600 บาท2 กิโล ว้าวฉลาดมากเลยครับพี่ก็นั่งแล้ว พี่ก็นั่งแล้วนะอยากกินด้วย <laughs> สกายกินเผื่อแล้วค่ะ มิสเตอร์สกายกินเผื่อแล้วมิสเตอร์เอก็กินเผื่อ มิสแคนนาก็กินเผื่อแล้ว